แล้ว คนนะคะ ตีให้เข้ากัน ปิดฝา ตุ๋นแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟประมาณกลางๆ ประมาณ 15-20 นาที มาดูผลงานกันค่ะ ว้าว และแม็กกี้ ให้ได้ความหอมของแม็กกี้โรยหน้า ตักเนื้อลงไป โอ้ my god เด้งดึงมาก เริ่มต้นจากการเตรียมน้ำซุปนะคะ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อ ตีรากกระเทียมค่ะ ใส่ลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย ต่อด้วยผงปรุงรสค่ะ ที่นี่ใช้เป็นรสดีค่ะ เปิดไฟ ตั้งหม้อ ให้น้ำซุปเดือดค่ะ แล้วพักไว้ มาเตรียมไข่กันบ้างค่ะ วันนี้แม่แหวนใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง ตีไข่ลงไปค่ะในถ้วย แล้ว คนนะคะ ตีให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำซุปค่ะที่พักไว้ เป็นน้ำซุปที่เย็นแล้วเนาะ ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ มา กรองค่ะ ทำไมต้องกรอง ถ้าเรากรองเนี่ยเนื้อมันก็จะละเอียด เวลาเราทานไข่ตุ๋น มันก็จะ นิ่มนะคะ เด้งดึงเด้งดึง จากนั้นก็ใส่ ลงไปในถ้วย เป็นถ้วยที่ทนต่อความร้อนนะคะ สักครู่เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกัน แต่ก่อนอื่นมาเตรียมปูอัด หั่นปูอัดค่ะ บางคนก็จะใส่เป็นเนื้อไก่สับหมูสับแล้วแต่ วันนี้แนะนำเป็นปูอัด ใส่ไปค่ะสัก 2-3 ชิ้น เวลาเราทานนอกเหนือจากรสชาติของไข่ตุ๋น ก็จะมีเนื้อปูอัดมาสอดแทรก มาถึงขั้นตอนการตุ๋นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งตัวหม้อตุ๋นลงไป ปิดฝา ตุ๋นแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟประมาณกลางๆ ประมาณ 15-20 นาที มาดูผลงานกันค่ะ ว้าว สีสวยน่าทาน ตกแต่งหน้าตานิดนึง เอาปูอัดค่ะ โรยหน้า ไข่ตุ๋น ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ ก็นำมาโรยด้วยจะได้เพิ่มความหอมเพิ่มสีสันค่ะ ให้ดูสวยงาม และอย่าลืมโรยพริกไทย เพิ่มความเผ็ดร้อนอ่อนๆ ไม่ต้องเยอะเนาะ และแม็กกี้ ให้ได้ความหอมของแม็กกี้โรยหน้า ช่วงเวลาที่รอคอยค่ะ ไปเสิร์ฟ3ต้นกันดีกว่า ต้นแรก
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
ต้นไม้ ต้นที่2
ไข่ตุ๋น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 
ต้นกล้า ว้าว ตักเนื้อลงไป โอ้ my god เด้งดึงมาก ถามเด็กหน่อย อร่อยไหม
ฟินสุดๆ
ละลายในปาก เข้มข้นมากครับ ฟินสุดๆ
จะหมดถ้วยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆที่ทำให้ลูกให้คนในครอบครัวทานได้นะคะ ว้าว อีกถ้วยหนึ่งของใคร นายต้นรักค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าว โอ้โห วันนี้ดูเจริญอาหารมาก
อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ
โกหกหรือเปล่า ไม่โกหกละนะ อย่าลืมทำให้คนในครอบครัวทานอย่างที่บอกกันนะคะ แล้วแต่เลยว่าอยากจะใส่ เนื้ออะไร เนื้อหมูเนื้อไก่ ปูอัดผสมไป ตกแต่งหน้าตาแครอทข้าวโพด จัดไปค่ะ
อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเมนูต่อไปเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสามต้นทีวีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ